สวัสดีครับ พบกับสิงห์เหนือ วันนี้พาปั่นสล็อตกับเกมหนูนำโชค หรือว่าหนูทองคำครับผม วันนี้มาด้วยทุน 2,000 บาทเช่นเคยครับ ปรับเบ็ดไปที่ 200 แล้วก็กด Run Auto ได้เลยครับ มาลุ้นกัน ว่าได้เท่าไหร่ตัวนี้ 200 250ถั่วนะ ถั่วเท่าไหร่ 500 โอ้โห เยอะเหมือนกันนะ นี่ ได้ประทัดครับ จุดประทัดไล่หนูนะ จุดไปเท่าไหร่ครับ 700ประทัด2อันเลย มาอีก2ครับ คูณ2เข้าไปดิ 300 ปึ๊บ โอ้โห ได้ตัวหนูมาครับ แหม10 FreeSpin ฟรี บายครับรอบนี้ ได้กำไรหรือเปล่ามาดูกันนะครับ ตอนนี้ได้มาอยู่ 365 บาท บวกเยอะๆหน่อยสิครับ 600 มาดิครับ มาดิครับ แจ็คพอตแตก ขอหลักพันครับ ได้หรือเปล่าหลักพัน หลักพันถึงไหม มาดิ อ้าวมาจริงครับ 1,400 ครับรอบนี้ ปึ๊บ มาอีก มาอีก คูณเข้าไป ไปรอบนี้เท่าไหร่ เท่าไหร่ เท่าไหร่ 3,000 ถึงไหม 1,500 มาเรื่อยๆครับ ของฟรีใครๆก็ชอบ มาอีกครับ คูณเข้าไปเรื่อยๆ เรียบร้อยครับมาบวกมา 3,900 นะ 3,900 ยังไม่พอครับ ได้มา 5,000 นะครับ 5,000 ครับผมนะทุนเรา 2,000 บาท ตอนนี้ได้มาอยู่ที่ 5,200 ครับผมนะ กับเกมหนูนำโชคนะ ได้มาจริงด้วยครับผม อยากเล่นเกมแบบนี้ครับ ทักหาได้เลย เอาเป็นว่าวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ